สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกได้เลยค่ะ
วันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการสาธารณสุข ครั้งที่ หนึ่งสี่ห้า ขีดหนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีแพทย์หญิงอัชรา นิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัย เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการโดยเป็นการประชุมเพื่อร่วมกันพิจารณาแผนพัฒนากฎหมายระดับอนุบัญญัติ และคำแนะนำของคณะกรรมการสาธารณสุข ว่าด้วยการสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการดำเนินงานตามข้อเสนอสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ประเด็น มติ สิบสองจุดหนึ่ง ทบทวนสุขภาพแห่งชาติ มาตรการทำให้สังคมไทยไร้แร่ใยหิน
วันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดประชุมชี้แจงกิจกรรม สถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้ตรวจราชการกรมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ทุกพื้นที่ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ โดยเป็นการประชุมเพื่อชี้แจงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวิธีการสมัครพร้อมแนบไฟล์เอกสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้กับเจ้าหน้าที่สสคและสรพทั่วประเทศ
ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาส่งเสริม และป้องกันด้านความปลอดภัยในการทำงาน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล โดยมีนายสาลี่สุขเกิดเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน โดยเป็นการประชุมเพื่อพิจารณาการประเมินผลการดำเนินโครงการด้านการส่งเสริม หรือป้องกันเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สิบ โครงการ รวมทั้งสรุปข้อเสนอแนะและข้อสังเกตของคณะอนุกรรมการ ในการพัฒนางานโครงการด้านการส่งเสริมและป้องกันด้านความปลอดภัยในการทำงาน
และเวลา สิบสามนาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ เงื่อนไขการรับสมัคร และแนวทางการตรวจประเมิน สถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ความปลอดภัย ผ่านระบบออนไลน์ โดยนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้ตรวจราชการกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดประชุม พร้อมด้วยผอ.ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตทุกเขต และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ โดยเป็นการประชุมเพื่อชี้แจงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงวิธีการสมัครพร้อมแนบไฟล์เอกสาร ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตทุกเขต
วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานพิธีเปิดโครงการประชุมชี้แจงกฎหมาย แนวปฏิบัติ และมาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน สำหรับนายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล จัดโดยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต สิบ สมุทรปราการ โดยเป็นการจัดโครงการเพื่อส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ มาตรฐานกฎหมายความปลอดภัยให้เกิดประสิทธิผล
ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสิบนาที ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ เงื่อนไขการรับสมัครและแนวทางการตรวจประเมิน สถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting และ Facebook Live โดยเป็นการประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวิธีการสมัครพร้อมแนบไฟล์เอกสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้กับสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศกว่า แปดร้อย คน
และเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานเปิดกิจกรรมมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด อุ่นใจผู้ให้ สุขใจผู้รับ อบรมฟรี หนึ่งหมื่น คน หลักสูตร การป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล จัดโดยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต สอง ชลบุรี โดยเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อให้สถานประกอบกิจการ นายจ้าง ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย ลดอุบัติเหตุและอุบัติการณ์กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ในสถานประกอบกิจการ ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนกว่า สี่ร้อย คน
วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้ นายวสันต์ปิยะสถิตธรรม ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ความปลอดภัยในการทำงาน เป็นประธานเปิดการอบรมหัวข้อ การจัดการความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้า และการบริหารจัดการความปลอดภัยผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับไฟฟ้า ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล จัดโดยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตเจ็ด ราชบุรี โดยเป็นการอบรมเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ลดค่าใช้จ่ายของนายจ้าง เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกจ้าง ภายใต้กิจกรรมมอบของขวัญปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อบรมเซฟตี้ฟรี หนึ่งหมื่น คน โดยมีผู้เข้ารับการอบรมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลกว่า สามร้อย คน
ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสิบนาที นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และนางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นผู้นำการตรวจ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากทีมตรวจเฉพาะกิจ ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตเจ็ด ราชบุรี สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี และสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุพรรณบุรี ลงพื้นที่ตรวจสอบอุบัติเหตุ ในกรณีโรงงานพลุระเบิดที่บ้านข่อยงาม ตำบลศาลาขาว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี พบสถานที่เกิดเหตุพลุระเบิด เป็นบ้านที่ใช้เป็นที่เก็บและผลิตพลุดอกไม้ไฟ มีลูกจ้างประมาณ สามสิบ ราย สาเหตุเบื้องต้นคาดว่า ขณะเกิดเหตุ ลูกจ้างช่วยกันบรรจุดินเทาเพื่อทำประทัด และได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น ส่วนสาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการสอบสวน เบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตจำนวน ยี่สิบสาม ราย ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัย สสค สุพรรณบุรี และสปค เจ็ด จะมีหนังสือเชิญนายจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อสอบข้อเท็จจริงณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุ และดำเนินการตามพรบความปลอดภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกอบกับกฎกระทรวงเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และกฎกระทรวงเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป
และเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และนางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ร่วมตรวจเยี่ยมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยมีนางสาวสุกัญญาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับ
วันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุวดีทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ เงื่อนไข การรับสมัครและแนวทางการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting และ Facebook Live โดยเป็นการประชุมเพื่อชี้แจงหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขการพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวิธีการสมัครพร้อมแนบไฟล์เอกสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้กับสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศ ผ่านระบบ Zoom Meeting สามร้อย คน และรับชมผ่าน Facebook Live กว่า สามร้อย คน
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมการประชุมหารือแนวทาง การเพิ่มเติมข้อมูลการประสบอันตรายจากการทำงาน จากการเชื่อมโยงฐานข้อมูล สำนักงานกองทุนเงินทดแทน กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนเงินทดแทน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ความปลอดภัย ผู้อำนวยการกลุ่มงานเทคโนโลยีสารสนเทศ สพม เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยเป็นการประชุมเพื่อพิจารณาขอความร่วมมือเพิ่มเติมและปรับปรุงข้อมูลการประสบอันตรายจากการทำงาน ให้ครบถ้วนและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพื่อใช้กำหนดนโยบายและวางแผนในการดำเนินงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน
เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน มอบหมายให้ทีมตรวจเฉพาะกิจ ลงพื้นที่ตรวจสอบ กรณีเกิดเหตุกระเช้าร่วงตกจากที่สูงพร้อมคนงานเสียชีวิต ตามข้อสั่งการของนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีผอ.สรพสอง และผอ.สปขสิบเอ็ด ร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริง ณ บริเวณพื้นที่ก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ช่วงบางขุนเทียน เอกชัย ตอนหนึ่ง เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร สาเหตุเบื้องต้น คาดว่าเกิดจากชุดตะขอยกของรถปั้นจั่นกระแทกรอกปลายแขนปั้นจั่น ทำให้ลวดสลิงหลุดออกจากตะขอยก เนื่องจากไม่มีการติดตั้งชุดควบคุมการทำงานเมื่อยกวัสดุขึ้นตำแหน่งสูงสุด ส่งผลให้ลูกจ้างที่ปฏิบัติงานอยู่ในกระเช้า ร่วงตกลงมาพร้อมกระเช้า เสียชีวิตหนึ่งราย ทั้งนี้ สรพสอง มีหนังสือเชิญนายจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้องในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สรพสอง เพื่อสอบข้อเท็จจริงและหาสาเหตุของอุบัติเหตุ และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนางสาวสุวดี ทวีสุข ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมแนวทางการบริหารจัดการ การอนุญาตให้ทำและค้าดอกไม้เพลิง การเยียวยาและแนวทางแก้ไขในอนาคต โดยมีรองนายกรัฐมนตรี นายสมศักดิ์เทพสุทิน และนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุรเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารกองความปลอดภัยแรงงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน